สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้วางแผน organize ในเรื่องของการ training เอาไว้ 2 เวลาด้วยกันนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ9โมงเช้านะครับโค้ชดันโยเซียกาโค้ชพีนะครับโค้ชฟิตเนสของสโมสรกิเลนผยองนะครับก็ organize ขุนพลกิเลนผยองของเราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันในการเดินทางมา training ที่ Jetts Fitness นะครับหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยฮะเราจะได้เห็นโจอธิคุณมีท้วมนะครับเดินทางกลับมาจากสัญญายืมตัวที่ปล่อยให้สโมสรตราด FC ยืมตัวใช้งานในเลกแรกที่ผ่านมาในไทยลีก 2 นะครับซึ่งเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นคือลงสนามให้กับตราด FC ทุกนัดละครับและที่สำคัญทำประตูได้ถึง 3 ประตูด้วยกันแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก2แอสซิสต์นะฮะในการลงสนามในเลกแรกที่ผ่านมาให้กับตราด FC ครับอาจจะเดินทางมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมช้าสักนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าไทยลีก 2 เองก็หยุดลีกหลังจากไทยลีกนะฮะก็คือไทยลีกจบไป1 week เนี่ยไทยลีก 2 ก็ยังเตะกันต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับและโจ้เองก็เป็นตัวหลักให้กับตราด FC ก็เรียกว่าลงทุกนัดก็ได้มีเวลาพักเพิ่มมากขึ้นกว่าเพื่อนสักนิดหนึ่งนะฮะก็ประมาณสัก8วันนะครับโจก็กลับเข้าสู่การฝึกซ้อมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต่อเนื่องทันทีครับ
มีข้อศอกแล้ว ชูขึ้นข้างหน้ามีข้อศอกมีข้อศอกมีข้อศอกเข้ามา
กี่ทีวะ10
บอกให้ปล่อยเลยด้วย บอกให้ปล่อยเลยด้วย
<laughs> ใช้เวลาในการ training ฟิตเนสช่วงเช้าประมาณสัก1ชั่วโมงนะฮะสำหรับกลุ่มแรก หลังจากนั้นกลุ่มที่2ก็เดินทางตามมาสมทบที่ Jetts Fitness อย่างต่อเนื่องนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นนักเตะต่างชาติซะส่วนใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นลูคัสโฮชาวิลเลียมพอฟซาดอมีไซเยฟเจสซี่เคอร์เรนนะฮะแล้วก็พี่ๆ senior อย่างพี่ต้าสุพรพี่นักกาตาโพพี่เอิญพี่ต้นนะฮะก็มาในกลุ่มที่2ช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับ
Every day, every day.
ก็ training คล้ายๆกันแหละครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยอง ช่วงนี้โปรแกรมการแข่งขันว่างเว้นก็ สามารถเติมในส่วนของฟิตเนสได้นะฮะ
สมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการดังนี้ วัดอุณหภูมิแก่ผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสเท่านั้น สวมใส่หน้ากากและภาชนะทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ เช็คอินเช็คเอาท์ที่เคาน์เตอร์ ด้วยบัตรสมาชิกทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ กรุณานำผ้าเช็ดเหงื่อส่วนตัวจะทำให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไป และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ มาออกกำลังกายแบบสนุกและปลอดภัยกันนะคะ ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ Dear members and guests, whenever those who have the temperature not higher than 37.5 degrees Celsius, wear a face mask at all times when you are in the club. Complete a check-in before leaving the club. Complete a check-in and check-out by your membership card at the reception desk every visiting the club. Please bring this website. Only access in the provided areas. Your kind cooperation is much appreciated.
หลังจากนั้นนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วครับใครบ้านใกล้อยู่แถวเมืองทองธานีก็โชคดีสักนิดหนึ่งนะฮะจะได้งีบสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงเย็นก็ต้องมา training กันต่อนะสนามมาวินสเตเดียมนั่นเองนะครับ